หม่าล่ากับน้ำจิ้มงาเข้ากันมาก นี่น่ากินมาก อื้อหือหม่าล่า อี พี ห้าสิบสาม มาแล้วค่ะทุกคน เราสั่งมาจากร้านหม่าล่าสามพี่น้องในไลน์แมนเลยนะคะ ร้านนี้เขามีให้ add น้ำจิ้มงาเพิ่มด้วยนะคะ ไม้แรกเต้าหู้ปลาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืมรสชาติเขาจะเผ็ดชากำลังดีแล้วก็มีหวานนิดๆค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มงาค่ะ อืมหม่าล่ากับน้ำจิ้มงาเข้ากันมาก แฮมไก่พันสาหร่ายวากาเมะ อืม อื้อหือ อืมลูกชิ้นกุ้งค่ะ ราดน้ำจิ้มงาแบบนี้เลยค่ะ นี่น่ากินมาก อืมเต้าหู้ชีสค่ะ อืม อืม อืมสีจัดจ้านมาก อืม อืม เต้าหู้ชีสอีกไม้ค่ะอืม อืมไม้สุดท้ายฮอทดอกชีสค่ะ อื้อหือราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ อืมใครอยากกินไปสั่งกันได้ในไลน์แมนเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย